สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพกรุงเทพในอีก 10 ปีข้างหน้านะคะ ก็คือปี 2578 จากข้อมูลในเอกสารที่เราได้มาชื่อข้อความที่วางค่ะ เป็นภาพอนาคตที่แบบว่าน่าสนใจมากนะคะ เพราะมันมีทั้งเทคโนโลยีล้ำๆ แล้วก็มีความเป็นจริงแบบไทยๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี ผสมอยู่ด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ คือเราจะมาดูกันว่าเอกสารนี้เขาฉายภาพยังไงบ้าง มีอะไรเปลี่ยนไป หรืออะไรที่อาจจะยังเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทาง เมืองอัจฉริยะ สิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่สังคมวัฒนธรรม คือมันมีมุมมองที่เฉพาะตัวมากๆครับ
น่าสนใจค่ะ เริ่มกันที่การคมนาคมก่อนเลยนะคะ ในเอกสารนี่พูดถึงรถยนต์ไร้คนขับ แล้วก็มีสกายวอล์กเชื่อมทั้งเมืองเลย ฟังดูน่าตื่นเต้นมากค่ะ แต่ก็แอบสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันจะเป็นไปได้จริงแค่ไหน แล้วมันจะอยู่กับมอเตอร์ไซค์หรือว่าทางเท้าบ้านเรายังไงคะเนี่ย
ประเด็นนี้ในเอกสารเขาชี้ให้เห็นภาพที่เรียลดีนะครับ คือไม่ได้บอกแค่ว่ามีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาเฉยๆ แต่เขาให้ภาพว่าถึงจะมีรถไร้คนขับวิ่งอยู่บนถนนเนี่ย ก็ยังต้องเจอกับมอเตอร์ไซค์ที่แทรกซ้ายขวาเหมือนเดิม หรืออย่างทางเท้า ที่แม้จะมี AI ช่วยตรวจจับแจ้งซ่อมหลุมบ่ออะไรแบบนี้ แต่ว่าหาบเร่แผงลอยก็ยังคงตั้งอยู่เหมือนที่เราเห็นกัน มันเป็นการผสมผสานที่แปลกดีนะครับ
อ๋อ คือเทคโนโลยีก็มาแต่ความเป็นจริงเดิมๆ ก็ยังอยู่งี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วเรื่องรถไฟฟ้าล่ะคะ เห็นว่าจะมีสายใหม่ๆ เยอะขึ้นมาก ทั้งสีเทา สีฟ้าเข้ม สีรุ้ง หรือแม้แต่สายโปร่งใส อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ครับ เอกสารเขาว่าอย่างนั้น คือครอบคลุมขึ้นเยอะจริงแต่ก็สะท้อนปัญหาเดิมๆครับ
แต่
คือความแออัดช่วงเร่งด่วนเนี่ยก็ยังแก้ไม่ตก แล้วก็เรื่องราคาค่าโดยสารที่คนส่วนใหญ่ก็ยังรู้สึกว่า สูงดูดี มันเลยเป็นภาพเมืองที่แบบเทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้านะ แต่ความท้าทายเดิมๆมันก็ยังอยู่คู่กันไปครับ
อืม ภาพชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้ถ้ามองไปที่เรื่อง Smart City เมืองอัจฉริยะบ้างล่ะคะ ในเอกสารก็พูดถึงความสะดวกสบายนะ อย่างมีแอปแจ้งปัญหาขยะน้ำท่วม หรือกระทั่งแมวหายก็แจ้งได้ แล้วก็มีการใช้บล็อกเชนในระบบราชการด้วย
ใช่ครับ แต่ในความ smart ที่ว่าเนี่ย เอกสารเขาก็ชี้มุมที่แบบว่ามันต้องปรับให้เข้ากับบริบทไทย ๆ อยู่ดี เช่นถึงจะมีระบบดิจิตอลแต่สุดท้ายก็ยังต้องแนบสำเนาบัตรประชาชนอยู่ดีอะไรแบบเนี้ย
อ้าว จริงเหรอคะ นึกว่าจะใช้ดิจิตอลหมดแล้ว
หรืออย่างการใช้ AI ช่วยเทศกิจตรวจจับสิ่งต่างๆ เนี่ย ก็อาจจะมีแบบว่าความยืดหยุ่น หรือว่ามีกรณีพิเศษเกิดขึ้นได้ มันก็สะท้อนว่า Smart City แบบกรุงเทพเนี่ย มันไม่ใช่แค่เอาเทคโนโลยีมาวาง แต่มันต้องปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมวิธีปฏิบัติเดิมๆด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือเทคโนโลยีก็ต้องเรียนรู้วิถีไทย ๆ ไปด้วยกัน งั้นลองเปลี่ยนมาดูเรื่องสิ่งแวดล้อมมั่งค่ะ ในเอกสารก็ดูมีเรื่องดีๆเยอะนะคะ พื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น มีสวนลอยฟ้า ป่ากลางเมือง ใช้โดรนรดน้ำ รถเมล์ก็เป็นพลังงานสะอาด
เขียวขึ้นจริงครับ แต่ความท้าทายมันก็ยังหนักอยู่ เอกสารเขาระบุถึงอุณหภูมิเฉลี่ยที่อาจจะพุ่งไปถึง 42 องศาเซลเซียสได้เลยนะครับ
โห ร้อนมากเลยนะคะนั่น
และที่สำคัญเลยคือปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยก็ยังอยู่กับเราครับ กลับมาทุกหน้าหนาวเหมือนเดิม หนีไม่พ้นต้องใส่หน้ากากกันต่อไป แต่ก็อาจจะมีลายใหม่ๆ ดีไซน์เก๋ๆออกมาให้เลือกอีก
<laughs> กลายเป็นแฟชั่นไปซะงั้น
ครับ มันก็ตอกย้ำว่าถึงจะพยายามแก้แต่ปัญหาสิ่งแวดล้อมใหญ่ๆ เนี่ย มันยังเป็นเรื่องที่ต้องรับมือกันยาวๆครับ
จริงด้วยค่ะ เรื่องฝุ่นเรื่องร้อนนี่อยู่กับเรามานานจริง ๆ แล้วในมุมสังคมเศรษฐกิจล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เห็นพูดถึงธุรกิจใหม่ๆ ของคนรุ่นใหม่เยอะเลย อย่างคาเฟ่ต้นไม้บำบัดจิตใจ หรือมีอาหารสุขภาพจากกระกลปลูกเองอัตโนมัติด้วย
ใช่ครับ ธุรกิจใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองสมัยใหม่เนี่ยเกิดขึ้นเยอะเลย แต่ในขณะเดียวกัน เอกสารก็ชี้ให้เห็นว่าธุรกิจดั้งเดิมอย่างร้านข้าวแกงริมทางราคาถูกๆเนี่ยก็ยังอยู่ได้แล้วก็ยังได้รับความนิยมสูงด้วยนะครับ
อ๋อ คือทั้งเก่าทั้งใหม่ก็อยู่คู่กันไป
ถูกต้องครับ มันสะท้อนสังคมที่แบบว่าไม่ได้ทิ้งรากเดิม แต่ก็เปิดรับความทันสมัยเข้ามาอยู่ร่วมกันได้แบบน่าสนใจดีครับ
มาถึงประเด็นสุดท้ายค่ะ เรื่องวัฒนธรรมที่ดูจะผสมกับเทคโนโลยีได้แบบน่าทึ่งมาก มีพูดถึงตู้พระ AI สวดมนต์ตามสั่ง หรือว่าตลาดน้ำแบบ AR ที่ใช้เทคโนโลยีให้เราเห็นภาพเก่าๆ ได้เลยเหรอคะ
ครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก คือในขณะที่เราใช้ e-wallet ทำบุญที่วัดได้สะดวกสะดวกแล้วเนี่ย แต่ภาพคนเดินถือกล่องรับบริจาคตามตลาดนัด สร้างวัด สร้างโบสถ์ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ทั่วไป
จริงด้วยค่ะ ยังเห็นอยู่บ่อยๆ
มันแสดงให้เห็นว่าความเชื่อประเพณีมันก็ปรับตัวเข้ากับยุคดิจิทัลนะครับ แต่ในขณะเดียวกันแก่นแท้บางอย่าง หรือวิถีปฏิบัติบางอย่าง มันก็ยังคงอยู่แบบเหนียวแน่นมาก สรุปแล้วภาพกรุงเทพปี 2578 จากเอกสารข้อความที่วางที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันคือภาพเมืองที่ซับซ้อนนะครับ เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จริง ๆ ในทุกมิติเลย แต่ก็ไม่ได้เข้ามาลบของเก่าทั้งหมด แต่มันคือการปรับตัว การผสมผสาน การอยู่ร่วมกันของเก่ากับใหม่ ของความล้ำสมัยกับความท้าทายเดิมๆ ในบริบทแบบไทยๆ ที่ไม่เหมือนใครเลยครับ
เป็นภาพอนาคตที่ทั้งน่าตื่นเต้น แล้วก็ชวนให้คิดตามจริง ๆ ค่ะ ก็เลยมีคำถามทิ้งท้ายชวนคิดนะคะว่า จากภาพจำลองที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย อะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่ดูเป็นไปได้จริงมากที่สุดในอีก 10 ปีข้างหน้า หรือว่าการเปลี่ยนแปลงไหนที่จะกระทบชีวิตประจำวันของเรามากที่สุด ก็น่าเก็บไปลองนึกภาพตามกันดูนะคะ